พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทย เล่มที่สิบสาม สุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปาณสะ ปริพาชกวรรค จุลวัชโคตสูตร เรื่องปริพาชกโคจวัตร ข้อสองร้อยสี่สิบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณกูตาคารศาลา ในป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี ก็สมัยนั้น ปริพาชกวัชโคตอาศัยอยู่ในปาริชการาม ซึ่งมีต้นมะม่วงขาวต้นหนึ่ง ครั้งนั้นแล เวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงนุ่งห่มแล้ว ทรงถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังเมืองเวสาลี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า เราจะเที่ยวบิณฑบาตในเมืองเวสาลีก่อนก็ยังเช้านัก ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปหาวัชโคตตปริพาชก ที่ปริพาชการาม อันมีต้นมะม่วงขาวต้นหนึ่งเถิด ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปหาวัชโคตปริพาชกถึงปริพาชการาม ซึ่งมีต้นมะม่วงขาวต้นหนึ่ง วัชโคตปริพาชกได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกลแล้วได้กราบทูลว่าขอเชิญพระผู้มีพระภาคเสด็จมาเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาดีแล้ว กว่าจะเสด็จมาในที่นี่นานทีเดียว ขอเชิญพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง นี่อาสนะที่ปูลาดไว้แล้ว พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้ว แม้วัชโคตะปริพาชกก็ถือเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งนั่งณที่ควรส่วนครึ่งหนึ่ง วัชโคตะปริพาชกนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ว่า พระสมณโคดมเป็นสัพพัญญู มีปกติเห็นธรรมทั้งปวง ทรงปฏิญญาญาณทัศนะ ไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดินไปก็ดี หยุดอยู่ก็ดี หลับอยู่ก็ดี ตื่นอยู่ก็ดี ญาณทัศนะปรากฏแล้วเสมอติดต่อกันไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนที่กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเป็นสัพพัญญู มีปกติเห็นธรรมทั้งปวง ทรงปฏิญญาณทัศนะไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดินไปก็ดี หยุดอยู่ก็ดี หลับก็ดี ตื่นก็ดี ญาณทัศนะปรากฏแล้วเสมอติดต่อกันไปดังนี้ เป็นอันกล่าวตามพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำที่ไม่เป็นจริง และชื่อว่าพยากรณ์ถูกสมควรแก่ธรรมแลหรือ อนึ่ง วาทะและอนุวาทะอันเป็นไปกับด้วยเหตุบางอย่าง จะไม่มาถึงฐานะ ที่ผู้รู้จะพึงติเตียนแลหรือ ดูกรวัชชะชนที่กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเป็นสัพพัญญูมีปกติเห็นธรรมทั้งปวง ทรงปฏิญญาญาณทัศนะไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดินไปก็ดี หยุดอยู่ก็ดี หลับอยู่ก็ดี ตื่นก็ดี ญาณทัศนะ ปรากฏแล้วเสมอติดต่อกันไป ดังนี้ ไม่เป็นอันกล่าวตามคำที่เรากล่าวแล้ว และชื่อว่ากล่าวตู่เรา ด้วยคำที่ไม่มีไม่เป็นจริง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ข้าพเจ้าทั้งหลายจะพยากรณ์อย่างไร จึงจะเป็นอันกล่าวตามพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว ไม่ชื่อว่ากะ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำไม่จริง เป็นอันพยากรณ์ ถูกสมควรแก่ธรรม อนึ่ง วาทะ และอนุวาทะอันเป็นไป กับด้วยเหตุบางอย่าง จะไม่มาถึงฐานะที่ผู้รู้จะพึงติเตียนเล่า ดูก่อนวัชชะ เมื่อบุคคลพยากรณ์ว่าพระสมณโคดมเป็น เตวิชะดังนี้แล เป็นอันกล่าวตามคำที่เรากล่าวแล้ว ชื่อว่าไม่กล่าวตูเราด้วยคำไม่เป็นจริง ชื่อว่าพยากรณ์ถูกสมควรแก่ธรรม อนึ่ง วาทะและอนุวาทะอันเป็นไปด้วย วาทะและอนุวาทะ อันเป็นไปกับด้วยเหตุบางอย่างจะไม่มาถึงฐานะที่ผู้รู้พึงติเตียนเลย ดูก่อนวัชชะ ก็เราเพียงต้องการเท่านั้น ย่อมจะระลึก ชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือระลึก ได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง สิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัต วิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยทุกข์เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ได้มาเกิดในภพนี้ ย่อมระลึก ถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศ ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนวัชชะ ก็เราเพียงต้องการเท่านั้น ย่อมจะเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมรู้ชัด ซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตก เขาเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนวัชชะ เราทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่ ดูก่อนวัชชะ เมื่อบุคคลพยากรณ์ว่าพระสมณโคดมเป็นเตวิชะ เป็นอันกล่าวตามคำที่เรากล่าวแล้ว ชื่อว่าไม่กล่าวตูเราด้วยคำไม่เป็นจริง เป็นอันพยากรณ์ถูกสมควรกระทำ อันหนึ่ง วาทะและอนุวาทะอันเป็นไป กับด้วยเหตุบางอย่าง จะไม่มาถึง ฐานะที่ผู้รู้พึงติเตียน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว วัชชะ โคตปริพาชกได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดม คฤหัสถ์บางคนยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไปย่อมทำที่สุดแห่งทุกข์ได้มีอยู่หรือ ดูก่อนวัชชะ คฤหัสถ์ที่ยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้แล้ว เมื่อตายไปจะทำที่สุดแห่งทุกข์นั้น ไม่มีเลย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็คฤหัสถ์บางคนยังละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ไม่ได้ เมื่อตายไปเขา เข้าถึง โลกสวรรค์ได้มีอยู่หรือ ดูก่อนวัชชะ คฤหัสถ์ที่ละสังโยชน์ของคฤหัสถ์ยังไม่ได้ เมื่อตายไป ได้ไปสวรรค์นั้น ไม่ใช่ร้อยเดียว ไม่ใช่สองร้อย ไม่ใช่สามร้อย ไม่ใช่สี่ร้อย ไม่ใช่ห้าร้อยเท่านั้น โดยที่แท้มีอยู่มากทีเดียว ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อาชีวกะบางคนเมื่อตายไป จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้มีอยู่บ้างหรือ ดูก่อนวัชชะ อาชีวกะบางคนเมื่อตายไปจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นั้นไม่มีเลย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็อาชีวกะบางคนเมื่อตายไปจะไปสวรรค์ได้มีอยู่หรือ ดูก่อนวัชชะ แต่ภัทรกัปนี้ แต่ภัทรกัปนี้ไปได้เก้าสิบเอ็ดกัปที่เราระลึกได้เราจักได้รู้จักอาชีวกะบางคนที่ไปสวรรค์หามิได้ นอกจากอาชีวกะคนเดียว ที่เป็นกัมมวาที กริยาวาที ข้าแต่ท่านพระโคดมเมื่อเป็นเช่นนั้น ลัทธิของเดรัจฉีเป็นอันสูญโดยที่สุดจากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์นะสิ อย่างนั้นวชะ ลัทธิของเดรัจฉีนี้เป็นอันสูญโดยที่สุด แม้จากคุณเครื่องไปสู่สวรรค์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว วัชโคตะปริพาชกยินดีชื่นชมพระผู้ชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้ จบ จุลวัชโคตะสูตรที่หนึ่ง อคิวัชโคตะสูตร เรื่องปริพาชกวัชโคต ข้อ สองร้อยสี่สิบสี่ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น ปริพาชก วัชโคตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ขันผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ได้นั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง วัชโคตปริพาชกนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่าโลกเที่ยงสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า โลกไม่เที่ยง สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า โลกมีที่สุด สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า ชีพอย่างหนึ่ง สรีระก็อย่างหนึ่ง สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่การตายไป มีอยู่ สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระโคดม เมื่อท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า เบื้องหน้าแต่การตายไป ไม่มีอยู่ สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่การตายไป มีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มี สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่การตายไป มีอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น พระองค์อันข้าพเจ้าทูลถามว่า ข้าแต่ท่าน ข้าแต่ท่านพระโคดม ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่าโลกเที่ยงสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ก็ตรัสตอบว่าดูก่อนวัชชะเราไม่เห็นอย่างนั้น ละถึง พระองค์อันข้าพเจ้าทูลถามว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้ว่า เบื้องหน้าแต่การตายไป มีอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ดังนี้หรือ ก็ตรัสตอบว่า ดูก่อนวัชชะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นโทษอะไรหรือ จึงไม่ทรงเข้าถึงทิฏฐิเหล่านั้นเหล่านี้ โดยประการทั้งปวงนี้ ดูก่อนวัชชะ ความเห็นว่าโลกเที่ยงละถึง โลกไม่เที่ยงละถึง โลกมีที่สุดละถึง โลกไม่มีที่สุดละถึง ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นละถึง ชีพอย่างหนึ่ง สรีระก็อย่างหนึ่งละถึง เบื้องหน้าแต่การตายไป มีอยู่ละถึง สัตว์เบื้องหน้าตการตายไปไม่มีอยู่ละถึง สัตว์เบื้องหน้าตการตายไปมีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มีละถึง สัตว์เบื้องหน้าตการตายไปมีอยู่ก็หาไม่ได้ไม่มีอยู่ก็หาไม่ได้ดังนี้นั้นเป็นความเห็นที่รกชัด เป็นความเห็นอย่างกันดารเป็นความเห็นที่เป็น เสี้ยนหนามเป็นความเห็นที่กวัดแกว่งเป็นความเห็นเครื่องผูกสัตว์ไว้ เป็นไปกับด้วยทุกข์เป็นไปกับด้วยความลำบากเป็นไปกับด้วยความคับแค้นเป็นไปกับด้วยความเร่าร้อน ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสนิท เพื่อสงบระงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ดูก่อนวัชชะเราเห็นโทษนี้แล จึงไม่เข้าถึงทิฏฐิเหล่านี้โดยประการทั้งปวงนี้ ก็ความเห็นอะไรอะไรของท่านพระโคดมมีอยู่บ้างหรือ ดูก่อนวัชชะ ก็คำว่าความเห็นนี้นั้นตถาคตกำจัดเสียแล้วดูก่อนวัชชะ ก็ตถาคตเห็นดังนี้แล้วว่า ก็ตถาคตเห็นแล้วว่าดังนี้รูปดังนี้ความเกิดแห่งรูปดังนี้ความดับแห่งรูปดังนี้เวทนาดังนี้ความเกิดแห่งเวทนาดังนี้ความดับแห่งเวทนา ดังนี้สัญญาดังนี้ความเกิดแห่งสัญญาดังนี้ความดับแห่งสัญญา ดังนี้สังขารดังนี้ความเกิดแห่งสังขาร ดังนี้ความดับแห่งสังขาร ดังนี้วิญญาณดังนี้ความเกิดแห่งวิญญาณดังนี้ความดับแห่งวิญญาณ เพราะฉะนั้น เราจึงกล่าวว่า ตถาคตพ้นวิเศษแล้วเพราะความสิ้นไปเพราะคลายกำหนัดเพราะดับสนิทเพราะสละเพราะปล่อยเพราะไม่ถือมั่น ซึ่งความสำคัญทั้งปวงซึ่งความต้องการทั้งปวง ซึ่งถือซึ่งความถือว่าเราว่าของเราและความถือตัวอันนอนอยู่ในสันดานทั้งปวง ข้าแต่ท่านพระโคดมก็ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นวิเศษแล้วอย่างนี้จะเกิดในที่ไหน ดูก่อนวชะ คำว่าจะเกิดดังนี้ไม่ควรเลย ข้าแต่ท่านพระโคดมถ้าเช่นนั้น จะไม่เกิดขึ้นหรือ ดูก่อนวัชชะ คำว่าไม่เกิดดังนี้ก็ไม่ควร ข้าแต่ท่านพระโคดม ถ้าเช่นนั้นเกิดก็มีไม่เกิดก็มีหรือดูก่อนวัชชะ คำว่าเกิดก็มีไม่เกิดก็มีดังนี้ก็ไม่ควร ข้าแต่ท่านพระโคดมถ้าเช่นนั้นเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่หรือ ดูก่อนวัชชะ คำว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ดังนี้ก็ไม่ควร พระองค์อันข้าพเจ้าทูลถามว่าข้าแต่ท่านพระโคดมภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นวิเศษแล้วอย่างนี้จะเกิดในที่ไหนก็ตรัสตอบว่าดูก่อนวัชชะคำว่าจะเกิดดังนี้ไม่ควรละถึง พระองค์อันข้าพเจ้าทูลถามว่าข้าแต่ท่านพระโคดมถ้าเช่นนั้นเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่หรือ ก็ตรัสว่า ก็ตรัสตอบว่า ดูก่อนวัชชะ คำว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ดังนี้ก็ไม่ควร ข้าแต่ท่านพระโคดม ในข้อนี้ข้าพเจ้า ถึง ความไม่รู้ถึงความหลงแล้ว แม้เพียงความเลื่อมใสของข้าพเจ้าที่มีแล้ว เพราะ พระวาจาที่ตรัสไว้ในเบื้องแรกของ ท่านพระโคดมบัดนี้หายไปเสียแล้ว ดูก่อนวัชชะควรแล้วที่ท่านจะไม่รู้ควรแล้วที่ท่านจะหลงเพราะว่าธรรมนี้เป็นธรรมลุ่มลึกยากที่จะเห็นยากที่จะรู้สงบระงับ ปราณีตมิใช่ธรรมที่จะยังถึงได้ด้วยความตรึก ละเอียดบัณฑิตจึงจะรู้ได้ธรรมนั้นอันท่าน ผู้มีความเห็นเป็นอย่างอื่นมีความพอใจเป็นอย่างอื่น มีความชอบใจเป็นอย่างอื่นมีความเพียรในทางอื่นอยู่ในสำนักของอาจารย์อื่น รู้ได้โดยยากดูก่อนวัชชะ ถ้าฉะนั้นเราจะย้อนถามท่านในข้อนี้ ท่านเห็นควรอย่างใดก็พึงพยากรณ์อย่างนั้น ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านท่านจะพึงรู้หรือว่าไฟนี้ลุกโพลงต่อหน้าเรา ข้าแต่ท่านพระโคดมถ้าไฟลุกโพลงต่อหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าพึงรู้ว่าไฟนี้ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าเรา ดูก่อนวัชชะถ้าใครๆพึงถามท่านอย่างนี้ว่าไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้อาศัยอะไร จึงลุกโพลง ท่านถูกถามอย่างนี้แล้วจะพึงพยากรณ์ว่าอย่างไร ข้าแต่ท่านพระโคดมถ้าใครๆถามข้าพเจ้าอย่างนี้ว่าไฟที่ลุกโพลงต่อหน้าท่านนี้อาศัยอะไรจึงลุกโพลงข้าพเจ้าถูกถามอย่างนี้แล้วพึงพยากรณ์อย่างนี้ว่าไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าเรานี้อาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้จึงลุกโพลงอยู่ ดูก่อนวัชชะ ถ้าไฟนั้นพึงดับไปต่อหน้าท่าน ท่านพึงรู้หรือว่าไฟนี้ดับไปต่อหน้าเราแล้ว ข้าแต่ท่านพระโคดม ถ้าไฟนั้นดับไปต่อหน้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าพึงรู้ว่าไฟนี้ดับไปต่อหน้าเราแล้ว ดูก่อนวัจฉะ ถ้าใครๆพึงถามท่านอย่างนี้ว่าไฟที่ดับแล้วต่อหน้าท่านนั้นไปยังทิศ ไหนจากทิศนี้ คือทิศบุรพา ทิศประจิม ทิศอุดร หรือทิศทักษิณ ท่านถูกถามอย่างนี้แล้วจะพึงพยากรณ์ว่าอย่างไร ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้อนั้นไม่สมควร เพราะไฟนั้นอาศัยเชื้อ คือ หญ้าและไม้จึงลุก แต่เพราะเชื้อนั้นสิ้นไป และเพราะไม่มี ของอื่นเป็นเชื้อ ไฟนั้นจึงถึงความนับว่าไม่มีเชื้อ ดับไปแล้ว ฉันนั้นเหมือนกันวัจฉะ บุคคลเมื่อจะบัญญัติว่าเป็นสัตว์ พึงบัญญัติเพราะรูปใด รูปนั้นตถาคตละได้แล้ว มีมูลรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นดุจตาลยอดด้วน ถึงความไม่มี มีความไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ตถาคต พ้นจากการนับว่ารูปมีคุณอันลึก อันใครๆประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยาก เปรียบเหมือนมหาสมุทรฉะนั้น ไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็มี ไม่เกิดก็มี ไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็หาไม่ได้ ไม่เกิดก็หาไม่ได้ บุคคลเมื่อบัญญัติว่าเป็นสัตว์ พึงบัญญัติเพราะเวทนาใดละถึง เพราะสัญญาใดละถึง เพราะสังขารเหล่าใดละถึง เพราะวิญญาณใดละถึง วิญญาณนั้นตถาคตละได้แล้ว มีมูลรากอันขาดแล้ว ทำให้ดุจเป็นตาลยอดด้วน ถึงความไม่มี มีความไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ตถาคตพ้นจากการนับว่าวิญญาณมีคุณอันลึก อันใครๆประมาณไม่ได้ ยังถึงได้โดยยาก เปรียบเหมือนมหาสมุทรฉะนั้น ไม่ควรกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็มี ไม่เกิดก็มี ไม่ควรกล่าวว่าเกิดก็หาไม่ได้ ไม่เกิดก็หาไม่ได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว วัชโคตปริพาชกได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่ท่านพระโคดมเปรียบเหมือน ต้นสาละใหญ่ ในที่ใกล้บ้านหรือนิคมกิ่งใบเปลือกสะเก็ดและกระพี้ของต้นสาละใหญ่นั้นจะหลุดล่วงกระเทาะไปเพราะเป็นของไม่เที่ยงสมัยต่อมา ต้นสาละใหญ่นั้นปราศจากกิ่งใบเปลือกสะเก็ด และกระพี้แล้วคงเหลืออยู่แต่ แก่นล้วนๆฉันใดพระพุทธพจน์ของท่านพระโคดมก็ฉะนั้นปราศจากกิ่งใบเปลือกสะเก็ด และกระพี้คงเหลืออยู่แต่คำอันเป็นสาระล้วนๆข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุเห็นรูปดังนี้ ฉันใดท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์นี้ถึงท่านพระโคดมพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอท่านพระโคดม จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดังนี้จบจบอคิวชะ โคตสูตรที่สอง